มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน ตอบคอมเมนต์พัฒนาก็ตอบ ตอบเรื่อยๆ แต่ไม่ได้ไปเยอะ ค่อยๆไปค่ะเพื่อนๆส่งกำลังใจให้กันและกันนะ ไปเร็วมากไม่ได้ ไล่อะไรอีกแล้ว <laughs> เห็นของเปรี้ยวไม่ได้พัฒนาชอบที่สุดเลยนะคะ ของเปรี้ยวทุกอย่างที่เป็นเปรี้ยวๆจี๊ดๆอ่ะ นอนนิ่งเป็นสองเดือนแล้วค่ะ พัฒนากำลังหาวิธีแก้ไขอยู่ เขาบอกว่า มีเพื่อนเขาบอกว่า ไล่อะไรอีกแล้ว <laughs> เห็นของเปรี้ยวไม่ได้พัฒนาชอบที่สุดเลยนะคะ ของเปรี้ยวทุกอย่างที่เป็นเปรี้ยวๆจี๊ดๆอ่ะ ชอบถ่ายรูปไว้แล้วก็เก็บไว้เยอะๆแล้วก็ เอามาลงเนาะลงแล้วก็ นอนนิ่งเป็นสองเดือนแล้วค่ะ พัฒนากำลังหาวิธีแก้ไขอยู่ เขาบอกว่า มีเพื่อนเขาบอกว่าพัฒนากำลัง ตรวจสอบอยู่ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ กำลังไปเช็คไปไล่ลบออกค่ะเพื่อนๆอาจจะมีส่วนก็ได้ เพราะว่าพัฒนา มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน ตอบคอมเมนต์พัฒนาก็ตอบ ตอบเรื่อยๆ แต่ไม่ได้ไปเยอะ ค่อยๆไปค่ะเพื่อนๆส่งกำลังใจให้กันและกันนะไปเร็วมากไม่ได้ ถ้าภาพใหม่ๆ ถ้าลงปั๊บก็ให้ลบไปเลยนะคะเพื่อน ให้ลบไปเลยเนาะแต่ตอนนี้พัฒนากำลังแก้ไขการลบ ลบรูปอยู่ค่ะเพื่อนๆต้องไปเช็ค สวัสดีค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ ยำมะม่วงลองกินด้วยกันนะคะ ลืมลบ บางทีเราคิดว่าเรา เรายังไม่ได้ลงไง เราเอามาลงอีก บางทีไปเช็คเจอเหมือนกันค่ะเพื่อนๆก็หลายภาพอยู่นะคะ นอนนิ่งเป็นสองเดือนแล้วค่ะ พัฒนากำลังหาวิธีแก้ไขอยู่ เขาบอกว่า มีเพื่อนเขาบอกว่า ปอกเสร็จแล้ว สวัสดีจ้า อยากกินยำมะม่วงค่ะเพื่อนๆ ชอบถ่ายรูปไว้แล้วก็เก็บไว้เยอะๆ แล้วก็ เอามาลงเนาะ ลงแล้วก็ พี เอ ไอ เขาอาจจะคิดว่าเราเป็นเอารูปเก่าลง พัฒนาก็ต้องไปไล่ลบนะ ลงน้อยๆไม่ต้องลงเยอะเนาะ ภาพภาพเดียวก็พอ ลงเยอะๆมันสับสน ปอกเสร็จแล้ว สวัสดีจ้า อยากกินยำมะม่วงค่ะเพื่อนๆ กลืนน้ำลายเลยค่ะเพื่อนๆจ้า ถ้ากินเนื้อพัฒนาขูดกันเด้อ ว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ มีปฏิสัมพันธ์พัฒนาไปปกตินะคะ ปอกเสร็จแล้ว สวัสดีจ้า อยากกินยำมะม่วงค่ะเพื่อนๆ ก็จะลองไปทำดูนะ เผื่อ เผื่ออะไรจะดีขึ้นเนาะ อาจจะ อาจจะใช่ก็ได้นะเพื่อนๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะลองทำดูก่อนอ่ะ ลองก็จะลองไปทำดูนะ เผื่อ เผื่ออะไรจะดีขึ้นเนาะอาจจะ อาจจะใช่ก็ได้นะเพื่อนๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะลองทำดูก่อนอ่ะ ลองไล่อะไรอีกแล้ว <laughs> เห็นของเปรี้ยวไม่ได้พัฒนาชอบที่สุดเลยนะคะ ของเปรี้ยวทุกอย่างที่เป็นเปรี้ยวๆจี๊ดๆอ่ะ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนตอบคอมเมนต์พัฒนาก็ตอบ ตอบเรื่อยๆแต่ไม่ได้ไปเยอะค่อยๆไปค่ะเพื่อนๆส่งกำลังใจให้กันและกันนะไปเร็วมากไม่ได้ นอนนิ่งเป็นสองเดือนแล้วค่ะพัฒนากำลังหาวิธีแก้ไขอยู่ เขาบอกว่า มีเพื่อนเขาบอกว่า สวัสดีค่ะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ ยำมะม่วงเรากินด้วยกันนะคะ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนตอบคอมเมนต์พัฒนาก็ตอบ ตอบเรื่อยๆแต่ไม่ได้ไปเยอะค่อยๆไปค่ะเพื่อนๆส่งกำลังใจให้กันและกันนะไปเร็วมากไม่ได้ชอบกินค่ะเพื่อนๆชอบกินมากเลยค่ะของหวานจะไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆถ้าเป็นของเปรี้ยวเนี่ย ลืมลบ บางทีเราคิดว่าเรา เรายังไม่ได้ลงไงเราเอามาลงอีก บางทีไปเช็คเจอเหมือนกันค่ะเพื่อนๆก็หลายภาพอยู่นะคะ พัฒนากำลัง ตรวจสอบอยู่ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ กำลังไปเช็คไปไล่ลบออกค่ะเพื่อนๆอาจจะมีส่วนก็ได้เพราะว่าพัฒนา นอนนิ่งเป็นสองเดือนแล้วค่ะพัฒนากำลังหาวิธีแก้ไขอยู่ เขาบอกว่า มีเพื่อนเขาบอกว่า ถ้าภาพใหม่ๆถ้าลงปั๊บก็ให้ลบไปเลยนะคะเพื่อน ให้ลบไปเลยเนาะแต่ตอนนี้พัฒนากำลังแก้ไขการลบ ลบรูปอยู่ค่ะเพื่อน ต้องไปเช็ค ถ้าภาพใหม่ๆถ้าลงปั๊บก็ให้ลบไปเลยนะคะเพื่อน ให้ลบไปเลยเนาะแต่ตอนนี้พัฒนากำลังแก้ไขการลบ ลบรูปอยู่ค่ะเพื่อน ต้องไปเช็คโบนัสเราไม่วิ่งมันอาจจะเกิดจากว่า เราลงภาพนิ่ง ซ้ำๆหรือเปล่า ภาพเก่าๆเดิมๆหรือเปล่าให้ไปตรวจสอบดูเนาะ ไล่อะไรอีกแล้ว <laughs> เห็นของเปรี้ยวไม่ได้พัฒนาชอบที่สุดเลยนะคะ ของเปรี้ยวทุกอย่างที่เป็นเปรี้ยวๆจี๊ดๆอ่ะ ลงนะ แต่อาจจะหลงลง ต้องไปเช็คค่ะเพื่อนๆสองเดือนที่ผ่านมามันมีภาพเก่าอะไรที่มันคล้ายๆกันอ่ะ บางทีเราเป็นถ่ายใหม่ก็จริงอยู่แต่ว่า กินด้วยกันนะคะ มากินยำมะม่วงด้วยกันนะคะเพื่อนๆไม่ได้กินมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ คืออยาก เป็นจังได้กิจการดีป่ะพี่น้อง กิจการดีไหมคะ พี่โบพัฒนาก็ลงนะ แต่อาจจะหลงลง ต้องไปเช็คค่ะเพื่อนๆสองเดือนที่ผ่านมามันมีภาพเก่าอะไรที่มันคล้ายๆกันอ่ะ บางทีเราเป็นถ่ายใหม่ก็จริงอยู่แต่ว่าเพื่อนๆตอนนี้ส่งกำลังใจให้พัฒนาด้วยนะคะ <laughs> เพื่ออะไรจะดีขึ้นเนาะพี่ไอ พัฒนากำลังปรับปรุงอยู่กำลังแก้ไขอยู่ ไม่รู้ ปอกเสร็จแล้ว สวัสดีจ้า อยากกินยำมะม่วงค่ะเพื่อนๆ เป็นจังได้กิจการดีป่ะพี่น้อง กิจการดีไหมคะ พี่โบพัฒนาก็ก็จะลองไปทำดูนะเผื่อ เผื่ออะไรจะดีขึ้นเนาะอาจจะ อาจจะใช่ก็ได้นะเพื่อนๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะลองทำดูก่อนอะ ลองถ้าภาพใหม่ๆถ้าลงปั๊บก็ให้ลบไปเลยนะคะเพื่อน ให้ลบไปเลยเนาะแต่ตอนนี้พัฒนากำลังแก้ไขการลบ ลบรูปอยู่ค่ะเพื่อน ต้องไปเช็คหาปัญหาไม่เจอ <laughs> ถ้าลงภาพซ้ำๆนึงปกติพัฒนาก็รู้นะคะ ว่าเขาไม่ลงภาพเก่าๆซ้ำๆแต่พัฒนาก็ไม่ได้ลงเพื่อนๆตอนนี้ส่งกำลังใจให้พัฒนาด้วยนะคะ <laughs> เพื่ออะไรจะดีขึ้นเนาะ พี ไอ พัฒนากำลังปรับปรุงอยู่กำลังแก้ไขอยู่ ไม่รู้โบนัสเราไม่วิ่งมันอาจจะเกิดจากว่า เราลงภาพนิ่ง ซ้ำๆหรือเปล่า ภาพเก่าๆเดิมๆหรือเปล่าให้ไปตรวจสอบดูเนาะ พัฒนากำลัง ตรวจสอบอยู่ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ กำลังไปเช็คไปไล่ลบออกค่ะเพื่อนๆอาจจะมีส่วนก็ได้เพราะว่าพัฒนา ชอบถ่ายรูปไว้แล้วก็เก็บไว้เยอะๆแล้วก็ เอามาลงเนาะลงแล้วก็ ปอกเสร็จแล้ว สวัสดีจ้า อยากกินยำมะม่วงค่ะเพื่อนๆที่พัฒนาส่งภาพนิ่งไปต้องไปเช็คว่า ภาพนิ่งพัฒนามีซ้ำไหมมีเหมือนไหมมีคล้ายตรงไหนน่ะเยอะเลยค่ะเพื่อนๆต้องทำงานหนักก็จะลองไปทำดูนะเผื่อ เผื่ออะไรจะดีขึ้นเนาะอาจจะ อาจจะใช่ก็ได้นะเพื่อนๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะลองทำดูก่อนอะ ลองที่พัฒนาส่งภาพนิ่งไปต้องไปเช็คว่า ภาพนิ่งพัฒนามีซ้ำไหมมีเหมือนไหมมีคล้ายตรงไหนน่ะเยอะเลยค่ะเพื่อนๆต้องทำงานหนัก สวัสดีค่ะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ ยำมะม่วงเรากินด้วยกันนะคะ ชอบกินค่ะเพื่อนๆชอบกินมากเลยค่ะของหวานจะไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆถ้าเป็นของเปรี้ยวเนี่ย ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ส่งกำลังใจให้พัฒนาด้วยนะคะ <laughs> เพื่ออะไรจะดีขึ้นเนาะ พี ไอ พัฒนากำลังปรับปรุงอยู่กำลังแก้ไขอยู่ ไม่รู้ ภาพเราถ่ายที่เดิมๆเสื้อเสื้อเก่าๆหรือพี่ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ส่งกำลังใจให้พัฒนาด้วยนะคะ <laughs> เพื่ออะไรจะดีขึ้นเนาะ พี ไอ พัฒนากำลังปรับปรุงอยู่กำลังแก้ไขอยู่ ไม่รู้พัฒนากำลัง ตรวจสอบอยู่ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ กำลังไปเช็คไปไล่ลบออกค่ะเพื่อนๆอาจจะมีส่วนก็ได้เพราะว่าพัฒนา เป็นจังได้กิจการดีป่ะพี่น้อง กิจการดีไหมคะ พี่โบพัฒนาก็ก็จะลองไปทำดูนะเผื่อ เผื่ออะไรจะดีขึ้นเนาะอาจจะ อาจจะใช่ก็ได้นะเพื่อนๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะลองทำดูก่อนอ่ะ ลอง เป็นจังได้กิจการดีป่ะพี่น้อง กิจการดีไหมคะ พี่โบพัฒนาก็ ที่พัฒนาส่งภาพนิ่งไปต้องไปเช็คว่า ภาพนิ่งพัฒนามีซ้ำไหมมีเหมือนไหมมีคล้ายตรงไหนน่ะ เยอะเลยค่ะเพื่อนๆต้องทำงานหนัก ภาพเราถ่ายที่เดิมๆเสื้อเสื้อเก่าๆหรือพี่ ภาพเราถ่ายที่เดิมๆเสื้อเสื้อเก่าๆหรือพี่ ลืมลบ บางทีเราคิดว่าเรา เรายังไม่ได้ลงไงเราเอามาลงอีก บางทีไป